โอ้โหงานนี้ขึ้นบ่อชันๆลั่นๆเลยครับพี่น้อง สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วน หน้างานทีมงานโทรหนึ่งครับ โอ้ โอ้ย นึกว่าใคร ไปดูด้านล่างกันหน่อยครับ ยืนสองครับวันนี้ เจ้าวาเลนไทน์ แล้วก็เจ้ายักษ์เขียวครับ โอ้ โห ลั่นๆเหมือนกันครับ ตรงไหนดี อันนี้ก็รถต้อมหมอกความนะครับ ไป ขับโดยไอฮีน โอ้โหทีมงานดวงสมพงษ์นี่ มากันหลายคันเลยครับ ไปสคริปต์ โอ้ วิ่งใกล้ๆรถเยอะๆ <laughs> โอ้ แต่ดีที่ว่าเข้าอีกทางออกอีกทางนะครับ ไม่ได้สวนกันเอ้าไอ้คริส โอ้ยเกือบไม่รอดครับ งานนี้ลงลึกประมาณเมตรกว่าๆครับ งานประมาณเกือบ10,000 คิว อู้ไม่นานหรอกนี่ ถ้ารถเยอะๆ อันนี้มาขอสามชาใช่ไหมไหนทำยังไง นี่อย่างนี้เหรอเออคอยทำเด้อ นี่คันนี้เลยนี่เอาคันนี้เลย เอ้ยไม่เรียนเหรอเนี่ย ฮะ
ไอ้พักเที่ยง
พักเที่ยงเหรออ๋อเออนี่ครับ <laughs> เขาไม่กดเลยอ่ะ โอ้ยทำไมไม่กดสามชาให้เขาอ่ะ โอ้เขาสาขอไหม ครับเตอ
อันนั้นให้
สามชายเขาหน่อย โอ้ทาง เอา ลงไป ใส่ไม่เยอะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ช่องไหนนะ
มิกดัมซิ่งครับ
ฮะ
มิกดัมซิ่งครับ
อ๋อครับ
เอาไหมสติ๊กเกอร์ผมสติ๊กเกอร์ผมเหลือเยอะอยู่ยังเหลืออยู่
ฮะ
สติ๊กเกอร์ผมยังเหลืออยู่
อ๋อน้องให้น้องเขานี่
เอาไหม
งานนี้ใส่ไม่เยอะนะครับ ไม่เต็มกล่องนะ หรือว่ายังไม่จัดหนักครับ สวัสดีครับ อ๋อ อู้ลื่นครับข้างล่างลื่น โอ้ ไหนขอสามชาคันนี้เนี่ยนี่ขอคันนี้ขอหน่อยเร็ว คันแดงอ่ะเฮ้ยคันส้มอ่ะ เออ <laughs>
ได้เนาะเจ้า อ่าทำเลย
ดวงสมพงษ์ บ่อไม่ชันเท่าไหร่ครับ ขึ้นสบายสบายครับ เอาลงมาดูด้านล่างกันหน่อย อุ้มมาแบบเต็มๆครับจานชู คันเล็กจานสนนะครับเจ้าวาเลนไทน์ มีแต่อาจารย์ทั้งนั้นครับ โอ้ ไป โอ้รถคันนี้แรงครับ สติ๊กเกอร์ดินด่วนนี่ติดทุกคันครับ น่าจะเป็นรถเสียคริส ยังลงไปกลับรถด้านล่างไม่ได้นะครับ เพิ่งเปิดงาน เอารถไถมาทำทางก่อนไหม ยอดไม่ได้ครับ เอา อยู่เลยครับ เอา น่าจะให้จานสนมาดันครับ โอ้จานชูมาเองครับ จานชูง่ายกว่า พอดีเลยลงมาทำทางครับ1 ล้านครับ1 ล้านขาย ทางยังไม่อยู่ทางยังไม่แน่นนะครับ โอ้ ต้องเดินเกาทางใหม่ครับ ลงไปเลยลงไปลงไปเลย ลงไปลงไป195ครับ จานชูก็ล้วงดินแห้งมาใส่นะไม่รู้จะแห้งหรือเปล่านะ อ้าวไม่ใช่ไปจมอยู่ข้างบนอีกบ่อนั่นนะโอ้ <laughs> ชูเอ้ยโดนข้างบนอีก เดี๋ยวรอแป๊บนึง ลงมาลงมา ไปไวมาไวกันนี้ เอา เต็มๆครับกันชน จานชูต้องเจาะดินออกครับเจาะดินอ่อนออกนะครับ เดี๋ยวยัดดินแข็งเข้าไปครับ เอาละครับก็ข้างบนเสร็จเรียบร้อยครับ รถแรงอยู่ยากครับงานนี้ จานชูบอกยังไม่พอ เสริมอีกโอ้โหยกล้อเลย วันนี้รถประมาณ 7-8 คันครับ ยังเหลืออีกหลายคันยังไม่มาครับวิ่งหินอยู่ ไป ลุยต่อลุยต่อ คันแรกประเดิมทางใหม่ โอ้ เกือบไม่รอดครับ นี่จะรอดไหม โอ้ เกือบอยู่ครับ ไป เอาแรงๆหน่อยลุง โอ้กันชนต่ำมากเลย สุ่มเสี่ยง ก็ประมาณสักเกือบเดือนแหละ เสร็จ ถ้าไม่มีอุปสรรคฝน มาอาฮิง จริงๆอยากจะให้ขึ้นมะนาวนะแต่ว่าไอ้ต้อมมันชิงตัวไปก่อนนะก็เลยได้จานโอ ต้อมหมอความรู้ว่าจะชิงตัวครับ ตัดหน้าก่อนเลยครับ ผลการโหวตมีแต่อาฮี อ๋อลุง อุ้ยออกตัวโหดจัด เป็นไงล่ะ เอาไอ้คิด อุ้ยจมหน้าอู้อันตราย โอ้ดีที่ถอดกันชนออกครับ โอ้จานชูนี่จัดหนัก ว้าวสู้แต่ลุงไม่ได้ก็หิน โอ้ โอ้ย ถอยไปไหม โอ้ย ถอยไปตั้งหลักไหม อย่าปฏิไหน ขึ้นมารอบเดียวเลยอ่ะ ฝั่งนี้น่าจะขี้ตมเยอะครับ เยียบ ลื่นครับ ตกหลุมเดิมครับ ถอยไปทางโน้นอ่ะ ลงมาลงมา โอ้เพิ่งจะขึ้นไปลงมาอีกแล้ว ฝั่งจานชูนี่ขี้ตมเยอะกว่าฝั่ง เสียสนจานสน ถอยใส่เลยคิด นิดเดียวเอง เอาลูกพี่ขวางทางเขาแล้วนั่นน่ะ พ้นไหม นั่นไง ลงมาลงมาข้างล่างอ่ะเออให้เขาขับ เออนั่นละ อ๋อขึ้นไปคืนครับ ขึ้นขึ้นลงลงอยู่นี่จานชู โอ้ยเสียคิดหมดครับ โอ้ฝาท้ายระเบิดอีก แรงครับคันนี้ เดี๋ยวใจเย็นๆ จะได้ไหม40เที่ยวเนี่ย คนขับ350เอา เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ เดี๋ยวพาอาจารย์โอไปเอารถก่อน น่าจะเสร็จแล้วครับตอนนี้ ปิดท้ายกับคันนี้เลยครับ อ๋อเถ้าแก่มาส่งน้ำมันพอดีครับคลิปนี้ bye bye ครับสวัสดีครับ